ถ้าพี่ป๊อป ได้เจอป้าพึ่งอีก พี่ป๊อปอยากจะบอกอะไรกับแกคะ
พี่อยากจะบอกว่าพึ่ง ว่าพี่ขอโทษ
ถ้าอย่างนั้น ก็คิดซะว่าบีเป็น ป้าพึ่งกันแล้วกันค่ะ พี่คิดว่าพวกเรา ซ้อมหนักกันเกินไปไหมคะ
คุณยังเด็กอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมบ่นเป็นคนแก่ไปได้
ก็กูแก่จริงนี่หว่า
อืมเดี๋ยว ไม่แน่นะ หลังจากเวที Idol Battle ผมอาจจะตัดสินใจยุบวงอืม
ผมอธิบายได้ครับคุณกรณ์
ไหนคุณว่ามาสิ
ทุกคนในวง ไม่มีใครอายุยี่สิบเลยครับ ผม เป็นคนเปลี่ยนพวกเธอเองครับ
ทุกคนครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก
ถ้าแลกกับการได้อยู่ใกล้ๆคุณป๊อป ป้าก็ว่าคุ้ม